ห่างหายไปนานเลยครับกับช่วงโควิด สิบเก้า วันนี้ผมพามารู้จักกับร้าน WOKAHOLIC ทองหล่อ เป็นร้านอาหารจีนสไตล์ญี่ปุ่น Delivery ครับ มีให้เรียกใช้แล้วใน Grab Food LINEMAN และ FOODPANDA ครับ ภาชนะของทางร้านที่เลือกใช้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยครับผม สามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติ เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ และสารอินทรีย์ครับ วันนี้ผมนำมาให้ชมกันสามเมนูครับ เมนูแรก ข้าวหน้าเต้าหู้เสฉวนซอสพริกไทย จานนี้รสชาติเผ็ดร้อนจากพริกเสฉวนและพริกไทยครับ เมนูถัดไป ข้าวไก่ผัดซอสส้ม เมนูนี้เข้ากันดีมากครับ ทั้งไก่ทั้งส้มเลย ส้มกินได้ด้วยนะ เมนูสุดท้าย ข้าวผัดไก่กระเทียมสไตล์ญี่ปุ่นไข่ออนเซ็น ข้าวผัดร่วนดีครับ กลิ่นกระเทียมลอยขึ้นมาเลย ผัดมาแห้งแบบที่ผมชอบเลยครับ สุดท้ายนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe TossapholChin ด้วยนะครับ ติดตามได้ทั้งใน Facebook และ YouTube เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ